วาเลนไทน์หวานมาก คนโสดตายเรียบ
อุ้ยแอฟก็ตายแอฟเจอช็อตต่างๆแอฟก็ตายเหมือนกัน
และ
ก็เป็นความ happy อะค่ะ แต่ว่าแบบไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเมื่อวานนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษก็เลยได้มีอะไรแบบน่ารักน่ารักหน่อย เขาก็เป็นคนที่รู้ใจว่าแอฟชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเดาได้ว่าเขาก็ต้อง เตรียมอะไรที่ถูกใจ สิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือ การมีดอกไม้ให้ปีใหม่อย่างเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบ น่ารักจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะการที่มีดอกไม้ อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
เรียกว่าเมื่อวานคือคะแนนเพิ่มไปเลย
แน่นอน แน่ <laughs> นอน ตอนเห็นก็แบบโอ๊ยตัวเองเหมือนกัน <laughs> เอาจริงๆนะคะแอฟเคยเห็นคลิปนี้แล้ว แต่เวลามันโดนเองมันไม่ได้นึกถึงนึกออกไหมคะแอฟเคยเห็นแล้วอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับแอฟหมายถึงเคยเห็นแล้วแต่แบบมันก็นานมากแล้วแล้วเวลามันโดนจริงเราก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวเองมากไปหน่อยอะเนาะ <laughs> มีความเป็นตัวเองมากเลยคือแบบก็จะเป็นคนแบบหาของอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบ คือมันทำอันนี้อยู่อะเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคถ้าอันนี้จะแก้ปัญหายังไงอ๋อก็ อะไรอย่างเงี้ย
คิดไม่ออกสิเออจะมี take สองไหมคะ
สู้พี่พุทธพี่จุ๋ย
แล้วเขาบอกรอ take สอง
take สองเหรอ ถ้า take สองก็ส่งบทมาให้อ่านก่อนนะ จะ <laughs> ได้เตรียมตัวถูกสงสารใครก่อนดี
มันกระชุ่มกระชวยไหม
ค่ะ แต่ว่ามากกว่าความรู้สึกแบบ โอ้ย happy จังเลยมันคือความแบบที่ปีใหม่ไปด้วยอะค่ะ อันนี้มัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงใหม่เขาเป็นคนคือโดยทั่วๆไปเขาเป็นเด็กซ่าๆแมนๆตรงๆเลยนะแต่ว่าถ้าในโอกาสพิเศษแล้วเขาจะเป็นคน sweet แบบนี้แหละค่ะ
อืม
ก็วาเลนไทน์เขาก็อยากให้หัวใจอยากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาต้องมีของขวัญคือทุกปีเขาก็จะมีของขวัญให้มีแบบวาดการ์ดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ้ยปีนี้มาเป็นแหวนหัวใจเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรียกแฟนได้หรือยังคะอืม
คือยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้ค่ะรู้กันไปเรื่อยๆแล้วก็ แอฟรู้สึกว่าของแอฟมันมากกว่าการเรียนรู้กันสองคนมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความรักความใส่ใจมากกว่าการเป็นคู่หนุ่มสาวปกติ
ค่ะ ตอนนี้เรียกว่าอะไรดีคะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ใช่ไหมเราเกิดนะคะ
ก็เรียกกันปกติอะค่ะตอนนี้ค่ะ
ไม่มีแบบสรรพนามหวาน
ไม่มีค่ะไม่มีตอนนี้ก็เรียกชื่อปกติเลยค่ะ